สวัสดีค่ะ พระคำหนุนใจวันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งปันนะคะ ในหัวข้อว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะคะ พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ยังมีชีวิตนะคะพี่น้องพระเจ้าของเรานะที่เราเชื่อและวางใจนะพี่น้องพระองค์ยังไม่ตายนะพี่น้องวันนี้นะคะ เราจะมา ฟังเพลงนะคะหนึ่งเพลงกันนะคะ ที่จะเป็นเพลงที่ทำให้เรา ได้รับรู้พี่น้องถึงการที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์คำว่าสรรเสริญพระเจ้านะคะ จะได้รู้ว่าไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้องทุกคนและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พระคำหนุนใจในวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ได้ยินชัดเจนนะคะ ช่วยพิมพ์คำว่าสรรเสริญพระเจ้ามาหน่อยค่ะ แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะแบ่งปันนะคะ พระคำให้กับคนที่คุณรักนะคะ ก็สามารถจะกดแชร์แบ่งปันนะคะไลฟ์วันนี้ออกไปได้เลยนะคะสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เราจะมาฟังพระคำหนุนใจกัน ถ้าเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ได้ยินชัดเจนนะคะ ช่วยพิมพ์คำว่าสรรเสริญพระเจ้ามาหน่อยนะคะอีกจะได้เริ่มต้นแบ่งปันพระคำเลยนะคะ พี่น้อง สวัสดีค่ะไลฟ์แล้วหรือยังเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องที่วันนี้เป็นวันสบาโตวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่พระเจ้ายกไว้เมื่อเช้าใครไปโบสถ์มาแล้วบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะสรรเสริญพระเจ้าชัดค่ะโอเคเดี๋ยวนะคะก่อนจะมาแบ่งปันพระคำในวันนี้นะคะในหัวข้อว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะพี่น้องวันนี้อีจะมาให้เราทุกคนนะฟังเพลงนมัสการพระเจ้าร่วมกันหนึ่งเพลงนะคะแล้วก็ให้พี่น้องตั้งใจนะคะในการที่จะฟังเพลงเพลงนี้นะคะให้เข้าถึงนะพี่น้องข้อความนะที่อยู่ในเพลงเพลงนี้ทั้งหมดนะคะวันนี้พระคำในวันนี้นะคะแล้วก็เพลงนี้นมัสการเพลงนี้นะคะที่จะมาแตะใจเราทุกคนในวันนี้ขอให้เราทุกคนนะคะได้สัมผัสกับความรักของพระองค์พระเจ้าของเราได้ค่ะ สรรเสริญพระเจ้า
ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้
อ่าสักครู่นะคะ เกิดอะไรขึ้น มาแล้ว
เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะ ชื่นชม เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะชื่นชม เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่
อาเมนสรรเสริญพระเจ้าไหมพี่น้อง ข้าจะชื่นชมเพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่พี่น้องวันนี้หากเรานะคะไม่สามารถจะชื่นชมยินดีนะพี่น้องหรือขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้นะคะมันเป็นเพราะว่า ในหัวใจของเราอ่ะเราไม่แน่ใจว่าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่พี่น้อง วันนี้หากเรานะคะมั่นใจอ่ะว่าพระพระองค์นะคะพระเจ้าของเราอ่ะยังมีชีวิตอยู่ แล้วคอยทรงนำหน้าเราคอยช่วยเหลือเราเสมอนะคะมันจะมีอะไรที่เราจะไม่ชื่นชมยินดีอีกพี่น้องเห็นด้วยไหมใครเห็นด้วยพิมพ์อาเมนมาค่ะ วันนี้นะหากท่านกำลังมีความกลัวนะวิตกกังวลนะคะไม่แน่ใจนะคะหรือมีความเครียดความทุกข์อะไรบางอย่างพี่น้องขอให้เราทุกคนรู้ไว้เลยว่าหากเรามั่นใจนะถามตัวเองดูนะหากเรามั่นใจหากเราแน่ใจนะว่าพระเจ้าของเรานะยังมีชีวิตอยู่ยังทรงพระชนอยู่และทรงรักเราพระองค์คอยที่ช่วยเหลือเรานะทุกเรื่องพี่น้องวันนี้พระองค์ พี่น้องจะแม่นมั่นใจได้เลยว่าไม่มีอะไรนะที่พระองค์จะไม่ช่วยแล้วก็ไม่ฟังคำอธิษฐานของพี่น้องนะคะวันนี้ขอให้เรานะชื่นชมยินดีแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีในชีวิตของเราอาเมนนะสรรเสริญพระเจ้าวันนี้นะคะพระคำนะที่จะมาถึงเราในวันนี้นะพี่น้อง พี่น้องจงชื่นชมยินดีเถิดนะคะพระเจ้าของเราพระองค์ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่นะคะในพระคำนะคะบทยอห์นนะพี่น้องบทที่สิบเอ็ดนะคะข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกยอห์นนะคะบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะคะได้เขียนไว้ว่าพระเยซูตรัสกับนางว่าเราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตายคนที่ไว้วางใจในเราจะมีชีวิตอีกแม้ว่าเขาจะตายไปและทุกคนที่มีชีวิตและวางใจในเราจะไม่ตายเลยเธอเชื่ออย่างนี้ไหมเอเมนพี่น้องพระเยซูนะคะกำลังถามเราทุกคนนะที่ได้ยินไลฟ์ในวันนี้ว่าเธอเชื่ออย่างนี้ไหมว่าพระองค์นะคะเป็นชีวิตและพระองค์เป็นขึ้นจากตายแล้วพระองค์ได้ตายและเป็นขึ้นและยังทรงพระชนอยู่จนถึงทุกวันนี้ ความเชื่อนี้พี่น้องเป็นความแน่ใจนะคะแล้วก็เป็นความวางใจของเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนนะคะเป็นลูกของพระเจ้าได้เลยว่าชีวิตของเราแม้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากพี่น้องวันนี้หากเราเชื่อพระเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่นะคะเราฝากความวางใจของเราฝากชีวิตของเราไว้ในพระองค์นะคะและเราเชื่อมั่นนะพี่น้องว่าพระองค์จะคอยช่วยเหลือเราเพราะพระองค์ยังทรงพระชนอยู่วันนี้จะมีอะไรที่เราต้องกลัวหรือไม่ชื่นชมยินดีอีก มีอะไรที่เราต้องเป็นทุกข์และเป็นกังวลอีกไหมนะพระเยซูถามว่าเธอเชื่ออย่างนี้ไหมพี่น้องเชื่อไหมถ้าพี่น้องเชื่อนะพี่น้องจะชื่นชมยินดีได้กับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องเพราะพี่น้องจะรู้ว่าแผนการของพระเจ้านั้นเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพเพื่อการดีไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเอเมนไหมคะไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ก็ตามนะพี่น้องขอให้เราทุกคนสรรเสริญพระเจ้าสดุดีนะคะบทที่สิบแปดข้อที่สี่สิบหกสดุดีนะคะบทที่สิบแปดข้อที่สี่สิบหกนะคะได้เขียนไว้ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และพระศิลาของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่ยกย่องอาเมนวันนี้นะคะพระเยซูได้ทรงไถ่เราแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทรงตายและเป็นขึ้นเราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์นะคะเราก็จะตายและเป็นขึ้นและรับชีวิตนิรันดร์รับชีวิตใหม่พร้อมกับพระองค์ดังนั้นวันนี้พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรอดของเรา หากเราไม่เชื่อนะว่าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่พระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าแห่งความรอดของเราแปลว่าเราทุกคนนะคะในที่นี้ไม่มีใครรอดเลยพี่น้องหากเราไม่เชื่อพระองค์ทรงพระชนอยู่ พี่น้องว่าจริงไหมใครว่าจริงนะคะพิมพ์ขอบคุณพระเยซูค่ะขอบคุณพระเยซูค่ะวันนี้พระองค์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เราทุกคนนะคะเหมือนกับเราทุกคนไปจำนำเราเคยไปจำนำอะไรไหม ไปจำนำนาฬิกานะคะเมื่อเราไถ่แล้วมันก็กลับมาเป็นของเราใช่ไหมเช่นเดียวกันค่ะเราทุกคนนะถูกค่าจ้างของความบาปคือความตายนะคะได้จองจำเราเอาไว้ แต่พระเยซูได้ให้พระโลหิตของพระองค์นะคะได้ไถ่เราทุกคนออกมาเป็นอิสระและเป็นลูกของพระองค์แล้วเราเป็นของพระองค์แล้วเราทุกคนเมื่อเชื่อวางใจในการตายและเป็นขึ้นของพระองค์นะคะเราทุกคนก็ถือว่าเราตายนะคะจากตัวเก่าตายจากชีวิตบาปของเรานะคะแล้วเป็นขึ้นพร้อมกับพระองค์เพื่อรับชีวิตใหม่และเป็นชีวิตที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าจะครบบริบูรณ์นะคะและเป็นชีวิตที่เราจะได้ไปแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์หลังจากที่เราจบจากโลกนี้ไปแล้วพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าด้วยความเชื่อนี้เองพี่น้องจะรอด รอดทั้งทางฝ่ายร่างกายและรอดทั้งทางฝ่ายจิตวิญญาณ จงชื่นชมยินดีเถิดพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่ สำหรับวันนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนพระเจ้ารักคุณกดติดตามเพจชีวิตอัศจรรย์เอาไว้นะคะแล้วก็ยังมี YouTube Channel นะคะชื่อว่าชีวิตอัศจรรย์ในความรักของพระเจ้าแล้วก็มีช่อง ไอ จี ที่ชื่อว่า Wonderful Life of God Child นะพี่น้องสามารถจะไปติดตามพระคำของพระเจ้าได้สำหรับวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพรพระเจ้ารักพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ